ค่ะเด็กๆวันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูผึ้งจะมาพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์ของห.ร.ม.และค.ร.น.ค่ะ ซึ่งความสัมพันธ์ของห.ร.ม.และค.ร.น. ก็คือผลคูณของห.ร.ม.และค.ร.น.ของจำนวนนับ2จำนวน เท่ากับผลคูณของจำนวนนับ2จำนวนนั้น อ่านแล้วงงๆใช่ไหมคะ มาดูตรงนี้เลยค่ะลูก สรุปเป็นแบบนี้นะคะ ห.ร.ม.ของ A และ B คูณกับค.ร.น.ของ A และ B จะเท่ากับ A คูณ B นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างโจทย์เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของห.ร.ม.และค.ร.น.กันนะคะ เรามาดูตัวอย่างโจทย์กันนะคะ ตัวอย่างโจทย์บอกว่าห.ร.ม.ของจำนวนนับ2จำนวนเท่ากับ3 ค.ร.น.ของจำนวนนับ2จำนวนเท่ากับ36 ถ้าจำนวน1คือ9แล้ว อีกจำนวน1คืออะไร ข้อนี้นะคะ ถ้าเด็กๆจำที่ครูผึ้งสรุปให้เมื่อกี้ได้ เด็กๆก็จะทำได้ง่ายมากเลยค่ะ เรามาดูกันก่อนนะคะ ห.ร.ม.ของจำนวนนับ2จำนวนคือ3นี่คือห.ร.ม.ของ A และ B ใช่ไหมคะ ค.ร.น.ของจำนวนนับเท่ากับ36คูณกับ36ค่ะ นี่คือห.ร.ม.ของ A และ B คูณด้วยค.ร.น.ของ A และ B จะเท่ากับ A คูณ B ใช่ไหมคะ ในที่นี้ครูผึ้งจะให้ A ของครูผึ้งเท่ากับ9นะคะ คูณกับ B ตัวที่เราไม่ทราบค่าก็คือ b ตัวนี้แหละค่ะ ในการที่จะหา b ออกมา ถ้าเด็กๆเรียนเรื่องสมการแล้วเนี่ยก็สามารถย้ายข้างได้เลย แต่ในกรณีที่ยังไม่ได้เรียนสมการนะคะ ก็จะอธิบายเป็นขั้นตอนแบบนี้ค่ะ เอา3มาคูณ36ก่อนนะคะ3คูณ36ก็ได้เท่ากับ108นะคะ108เท่ากับ9คูณอะไรเอ่ย108เท่ากับ9คูณอะไร ถ้าเราท่องแม่สูตรคูณได้9คูณอะไรได้108คะ ก็คือ9คูณ12นั่นเองนะคะ จึงได้ว่า b เท่ากับ12ค่ะ ค่ะ เราก็ตอบแล้วนะคะว่า อีกจำนวนหนึ่งคือ12นะคะ เราก็ตอบอีกทีนึง ตอบ อีกจำนวน1คือ12ค่ะ ก็โจทย์ข้อแรกก็จบเท่านี้นะคะ เราหา b ตัวนี้ออกมา โดยที่เราจะทำการย้ายข้างนะคะลูก โอ้ย้ายไปเลย3คูณ36ค่ะ หารด้วย9ค่ะ จะเท่ากับ b นะคะสาเหตุที่ย้ายมาแบบนี้เพราะว่าอยากจะตัดให้มันเหลือเลขที่น้อยลงจะได้คิดง่ายขึ้นนะคะอ่ะตัดเลยดีกว่าอันไหนตัดกันได้บ้างนะคะ3 1 3 3 3 9ใช่ไหมคะ3ตัวนี้ยังตัดได้อีกนะคะลูก3 1 3 32เป็น36เพราะฉะนั้นจะได้12เท่ากับ b นั่นเองนะคะข้อนี้ก็เลยตอบว่า b เท่ากับ12ค่ะมาดูตัวอย่างโจทย์อีกข้อกันค่ะข้อนี้นะคะเขาบอกว่าจำนวนนับ2จำนวนคูณกันได้54ถ้าหรมของจำนวนนับ2จำนวนนั่นคือ6ครนของจำนวนนับ2จำนวนนี้คือเท่าใดนะคะให้เด็กๆนำข้อมูลที่โจทย์กำหนดมาเนี่ยใส่ลงไปในสูตรที่ครูผึ้งสรุปให้เมื่อกี้นะคะก็จะได้ว่าหรมของจำนวนนับ2จำนวนคือ6ใส่6ไปก่อนเลย นะคะคูณกับ ครนของจำนวนนับ2จำนวนซึ่งเป็นสิ่งที่เรายังไม่รู้นะคะเราจะหาตัวนี้แหละเราจะหาครนนี่แหละนะคะ จากนั้นค่ะ จะได้เท่ากับอะไรนะลูกเท่ากับ a คูณ b ใช่ไหมคะซึ่งโจทย์กำหนดมาแล้วว่าจำนวนนับ2จำนวนคูณกันได้54ใส่54ไปเลยค่ะ เราก็จะได้ว่า6คูณครนเท่ากับ54ทีนี้เด็กๆก็มาดูว่าเอ๊ะ6คูณอะไรน่าเท่ากับ54ท่องแม่สูตรคูณมาก็จะรู้เลยว่า6คูณ9เท่ากับ54ใช่ไหมคะจึงสรุปได้ว่าครน เท่ากับ9นั่นเองค่ะ แล้วก็มาตอบข้างล่างอีกทีนึงนะคะว่า ครน ของ จำนวน นับ2จำนวน คือ 9ค่ะก็ตอบเท่านี้แล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างโจทย์ที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของหรมและครนนะคะเด็กๆลองไปฝึกฝนทำกันดูนะคะถ้าหากว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครูผึ้งด้วยนะคะขอบคุณค่ะ